ไม่ไม่ ไม่ไม่เดินเก่งแล้วครับข้าวใหม่เดินเก่งแล้วครับลูก เก่งมากๆเลยโอ้โห เดินสบายใจเลยลูก เดินสบายใจเลยนะ ข้าวสวยเนี่ยอยู่แต่ในอุโมงค์เห็นไหมเนี่ยไม่ออกมาเดินกับน้องเลยข้าวสวยอ่ะ เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยอ้าว <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกลัวใครลูกไม่มีอะไรให้กลัวแล้วลูก กลัวทำไม เอ๊ะ จะเข้าห้องทำไมลูกเพิ่งเอาออกมาจากห้อง ไม่ต้องเข้าแล้วครับอ๋อจะไปทางนี้ใช่ไหมจะไปไหน ลุงเม่ากำลังนอน จะไปไหนลูกไปไหน ไปไหนครับ เนี่ยมาทางนี้ดีกว่า เดินโชว์เดินโชว์ทุกวัน เดี๋ยวไว้ให้น้องน่าจะเป็นวันอีกวันสองวันนะคะแม่จะทำขาให้น้องนะคะตอนนี้ร่างกายน้องดีขึ้นแล้วนะ อุ้ยเสียงยายโชคเห่า ร่างกายน้องดีขึ้นที่แม่ไม่ได้ทำก็เพราะว่าน้องเป็นไข้เนาะแม่ไม่อยากไปกดดันน้องไงไม่อยากให้น้องรำคาญตัวอะไรเงี้ยค่ะให้น้องสบายๆแล้วก็ร่างกายน้องดีขึ้นก่อนแล้วก็แม่ถึงจะทำไอ้รัดขาข้างหลังให้น้องไม่ให้ขาถ่างนะคะแต่ตอนนี้ก็เดินดีขึ้นแล้วนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ ดูใช่เนี่ยจะเข้าไปทำไมทางนั้นอะลูกบอล <laughs> เก่งมากๆเลยนะคะ ขวัญใจของ FC เดินมาทางนี้ดีกว่ามา เดินโชว์เดินโชว์ขวัญใจของ FC ดูข้าวใหม่บอกว่ามีความสุขมากเลยที่ดูข้าวใหม่ FC บอกว่าน้องข้าวใหม่น่ารักจริงๆดูแล้วมีความสุขดูแล้วยิ้มตาม <laughs> ดูเขาเดินนะคะเดินเก่งแล้วนะทุกคนดีใจไหมเอ่ย ดีใจกับแม่ไหมเอ่ย สองมือแม่จะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะ ที่สุดที่แม่คนนี้จะทำได้อะเนาะ <laughs> ไปแต่ที่เดิมอะ เมาครับ เมายกหัวมาฟังทำไม <laughs> จะนอนก็นอนไป เล่นกันต่อเล่นกันต่อ ขี้เล่นมากเลยนะคะน้องข้าวใหม่ ชอบเล่นชอบเล่นแต่กระดาษ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะชอบหรอกชอบแต่กระดาษอย่างเดียว <laughs> เอ้ยดูหน้าตาสิเนี่ย เดินหน่อยเร็วเดินเดินอีกลูกเดินโชว์ครับ ช่วงนี้ต้องขยันเดินโชว์หน่อยนะลูกนะ อุ้ยกิ้งกิ้งกิ้งไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคนเก่งนะล้มแล้วลุกได้นะลูกนะอุ้ยจะวิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน กลัวอะไรลูกกลัวใครกลัวใคร <laughs> กลัวมีคนมา มีคนมาลุงมาทำประตู <laughs> แม่ให้ลุงเพื่อนบ้านมาทำประตูให้นะคะประตูห้องน้ำทุกคนเห็นข่าวไหมที่ คนเข้าห้องน้ำแล้วประตูลูกบิดล็อกแล้วเปิดออกไม่ได้แม่เกียงเป็นก่อนหน้าของข่าวนี่จะออกประมาณ2วันนะคะ วันนั้นตีสอง แล้วทีนี้แม่เกียงเข้าห้องน้ำแล้วประตูข้างในอ่ะ มันหลุด ไอตัวลูกบิดมันหลุดออกมาเลยแล้วไอตัวล็อกอ่ะมันล็อกไว้แล้วอ่ะ แล้วมันเปิดออกไม่ได้มันหมุนออกไม่ได้ต้องให้คนข้างนอกมาหมุนออกได้ถึงจะหมุนได้เนาะ แม่เกียงก็เอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยนะคะคือแม่เกียงเข้าห้องน้ำแม่เกียงชอบเอาโทรศัพท์ไปแล้วไปดูโน่นดูนี่อะไรเงี้ย แล้วแม่เกียงก็โทรหาน้องครีมมันตีสองเนาะน้องครีมเขาก็หลับไม่รู้เรื่องเพราะเขาชาร์จแบตโทรศัพท์เขาไว้ น้องข้าวใหม่กระโดดตัวลอยเลย <laughs> คุยต่อนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแม่ก็เลยเอาลูกบิดอะดึงออกมาด้านไส้ข้างในอะมันหลุดออกมาแม่ก็ใส่กลับไปอีกด้านหนึ่งก็เลยเอาออกมาได้นะคะก็เลยบิดลูกบิดออกมาได้ คือแม่อยู่ในนั้นน่ะประมาณสัก20นาทีได้แต่มีความอึดอัดมากเลยนะคะมีความอึดอัดแล้วก็ มันน่ากลัว แล้วก็แม่พยายามงัดประตูแล้วนะคะพยายามงัดประตูดึงประตูเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก ทำยังไงก็ทำไม่ออก โทรศัพท์เรียกน้องครีมน้องครีมก็ไม่ตื่นน้องครีมเขาหลับไง นั่นแหละแล้วแม่เกียงก็คิดอยู่นะว่า ถ้าน้องแม่เกียงออกไม่ได้จริงๆแม่เกียงก็คงจะโทรหาแม่กิ่ง ไม่งั้นก็แม่อ้อมเนี่ยค่ะโทรหาให้เขามาเปิดประตูให้แต่ เอาไปเอามาก็เลยทำได้ค่ะอยู่ประมาณสักประมาณ20-30 นาทีได้ประมาณเนี้ยค่ะพยายามดึงดึงดึงประตูห้องน้ำเนี่ยค่ะ พอแม่เกียงออกมาแล้วแม่เกียงก็ สักประมาณ2วันมั้งได้ยินข่าวแบบแม่เกียงเลยค่ะยินข่าวว่าอยู่ในห้องน้ำ3วันน่ากลัวมากเลยนะคะติดในห้องน้ำนี่3วันถือว่าโหน่ากลัวมากดีนะที่เขาปลอดภัยออกมานะคะ เนี่ยค่ะอุทาหรณ์ของแม่เกียงก็ทีนี้แม่เกียงให้ช่างมาทำเป็นลูกกลอนแล้วค่ะ ไม่เอาเป็นลูกบิดแล้วค่ะห้องน้ำตอนนี้ลุงเขามาทำเป็นลูกกลอนแล้วนะคะ ก็ปลอดภัยขึ้นแล้วค่ะ ตอนที่ติดในห้องน้ำอะนะคะ แม่นึกถึงแต่ลูก นึกถึงแต่น้องข้าวใหม่ น้องข้าวสวย หรือแบบเด็กๆเนี่ยค่ะ นึกถึงมากเลย แต่ไม่รู้ทำยังไง ก็พยายามใจเย็นๆ แม่เกียงต้องพยายามใจเย็นๆนะคะ ตอนอยู่ในห้องน้ำอะนะคะ นั่นแหละ ก็ เนาะ ต่อไปก็จะระมัดระวังมากๆขึ้นนะคะ แม่เกียงก็คงจะต่อไปนี้ก็คือประตูห้องน้ำเนี่ย แม่เกียงจะไม่ใช้เป็นลูกบิดแล้วค่ะ จะใช้เป็นลูกกลอนให้หมดเลยนะคะ เพราะค่อนข้างน่ากลัว น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ข้าวใหม่หม่ำข้าว หม่ำข้าวแล้วครับ